สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่กับรถพี่ดารันนะครับ วันนี้ก็มาทำการติดตั้งกล่องพับกระจกออโต้และกระจกออโต้สี่บานนะครับแต่เรามาดูกันว่าการทำงานเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ เวลาที่ กระจกตัวนี้นะครับ ปกติมันจะออโต้แค่บานคนขับบานเดียวนะครับ ตอนนี้ทุกบานจะกลายเป็นออโต้หมดเลยนะครับ อ่านี่ นี่นะครับ เห็นไหมฮะเป็นออโต้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญคือถ้าสมมุติว่าเราลืมปิดกระจกนะครับ อ่า ไม่ว่าจะบานไหนก็แล้วแต่นะครับ พอเราดับรถครับปุ๊บ อ่าแล้วเราล็อกรถครับ กระจกทุกบานที่ลืมปิดมันก็จะปิดให้เองอัตโนมัติเลย
อันนี้อันนี้อ๋อ
อ่า
อ๋อมันจะเป็นเองอย่างนี้เลย
ใช่ครับทุกบานครับถ้าพี่ลืมปิดบานไหนมันก็ปิดให้
อืม อืม
คราวนี้เวลาถ้าพี่จอดตากแดดนะครับพี่อยากจะลดกระจกพี่ก็กด
อืม
ขึ้น ลงขึ้น กระจกมันก็จะแง้มนิดนึง
ขึ้นออกกด
อ่า อ่า ขึ้นลงขึ้น
ขึ้นลงขึ้น
อ่า แต่ถ้าเรากดลง ขึ้น ลง กระจกจะลดหมดเลย
อ๋อนี่ก็ได้ลงมาเลยตอนนี้
ใช่ครับ
เราต้องขึ้นลงขึ้นนะถ้าแปลลงขึ้นลงนี่มันจะมาหมดเลย
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ สลับกันนะครับ
อ่า
ขึ้นลงขึ้น ลดนิดเดียว ลงขึ้นลงลดหมดเลย
อืม
อ่า คราวนี้เวลาจะปิดครับ ก็กดขึ้นขึ้นสองที
อันนี้จากรถกระจกนะธรรมดาเราจะกดครั้งเดียวมันก็จะล็อกไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้หมายถึงว่าเราล็อกกระจกไว้
อ่า ใช่ครับ อันนี้ก็เสร็จละ โอเค